กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่30กรกฎาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาหรือว่าผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่30กรกฎาคมครับเลข5ตัวออก557 41 557 41เลข3ตัวบนออก741 741เลข2ตัวบนออก41 41เลข2ตัวล่างออก13 13ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาหรือว่าผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่30กรกฎาคมครับเลข5ตัวออก557 41 557 41เลข3ตัวบนออก741 741เลข2ตัวบนออก41 41เลข2ตัวล่างออก13 13ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาหรือว่าผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่30กรกฎาคมครับเลข5ตัวออก557 41 557 41เลข3ตัวบนออก741 741เลข2ตัวบนออก41 41เลข2ตัวล่างออก13 13ฟังอีกครั้งนะครับ